คุณผู้ชมครับรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะเริ่มท่องเที่ยวกันแล้วแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเองเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามีความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ที่มีการปิดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับทางด้านของอุทยานแห่งชาติรามคำแหงครับก็มีความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน
ค่ะ
หลังปิดให้บริการจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พบเลียงผานะครับสัตว์สงวนลงมาเดินเล่นอยู่ใกล้ที่ทำการอุทยาน แสดงให้เห็นครับว่าผืนป่าเขาหลวงนั้น ยังมีความอุดมสมบูรณ์และก็จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันได้จากรายงานครับ
ลูกเลียงผา สัตว์สงวน ซึ่งพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น หลังปิดให้บริการช่วงโควิด ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า อุทยานแห่งชาติรามคำแหง ได้ปิดให้บริการแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานเป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค โดยตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา ได้มีการพัฒนาสถานที่และฟื้นฟูสภาพพื้นที่ป่า พร้อมจัดชุดลาดตระเวนเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น และเมื่อเร็วๆนี้ เจ้าหน้าที่ได้พบลูกเลียงผา ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในจำนวน สิบเก้า ชนิดของประเทศไทย ลงจากเขามาเดินอยู่ใกล้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติรามคำแหง หรือเขาหลวง อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย สร้างความดีใจให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นอย่างมาก ซึ่งแสดงว่าพื้นป่าเขาหลวงยังมีความอุดมสมบูรณ์
ตรงนี้น่าจะมีแม่น้ำอยู่
ช่วงที่เราปิดเนี่ยหน้าที่เราก็คือ ดูแลพื้นที่ป่าแล้วก็ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อเพื่อเพื่อเปิดมาอีกที มันจะได้นักท่องเที่ยวจะได้ประทับใจเล่านิดนึงว่าสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบเก้าชนิดของเราเนี่ยก็คือเลียงผานะครับปกติเราเขาเขาจะไม่ลงมาที่ที่นี่นะครับที่ทำการ แต่ด้วยความที่เราปิดมานานเนี่ยทำให้เขาสามารถออกไปหากินไกลๆได้โดยที่ไม่มีใครรบกวนนะครับอันนี้ทำให้ เลียงผาเนี่ยสามารถออกมาหากินมาถึงที่ทำการเลยนะครับ
สำหรับการกลับมาเปิดให้ประชาชนเข้าไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติรามคำแหง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ในรูปแบบ New Normal เพื่อช่วยลดความแออัดของนักท่องเที่ยว และสะดวกต่อการบริหารจัดการภายในอุทยานแห่งชาติ โดยนักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม ปฏิบัติตามกฎระเบียบการท่องเที่ยวอุทยานแบบ New Normal อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัยระหว่างท่องเที่ยว ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing รับประทานอาหารในจุดที่กำหนดไว้ รวมถึงการเช็คอินผ่านระบบไทยชนะ ทั้งก่อนเข้าและออกจากแหล่งท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติด้วย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย รายงาน